ขอต้อนรับเข้าสู่ชนบูร์หัวยไทย YouTube ก่อนที่จะไปรับชมกด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปดีๆให้กับท่านผู้ชมต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ you <laughs> ก็การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณใช้สติในการเล่นขอให้ทุกท่านโชคดีครับ